สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาทักทายกันอีกเหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นันนี่ขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจก่อนนะ หรือถ้าหากอยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดที่ปุ่มขอบคุณด้านล่างได้เลยค่ะ นันนี่ขอขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเลยนะคะ มาค่ะทุกคน วันนี้เรามาต่อกันที่โครงการรถไฟความเร็วสูงอีกเหมือนเดิมค่ะ ซึ่ง อี พี นี้จะเป็น อี พี ต่อเนื่องจาก อี พี ที่แล้วนะคะ หลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นนี่ได้พาทุกคนไปอัปเดตทางวิ่งเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงที่เชียงรากน้อยซึ่งอยู่ไม่ไกล และก็เป็นหนึ่งในงานก่อสร้างของสัญญาที่ สี่ขีดสาม เหมือนกันค่ะ วันนี้นันนี่เลยขอพาทุกคนขยับเข้ามาอัปเดตช่วงคลองพุทราลอยต่อกับเชียงรากน้อยกันต่อเลยนะคะ ซึ่งช่วงคลองพุทราปีที่แล้วนันนี่ก็พามาแล้วนะคะรอบหนึ่ง ตอนนั้นยังอยู่ระหว่างงานเสาเข็มกันอยู่เลยค่ะทุกคน ผ่านไปหนึ่งปีกลับมาอีกรอบอยากจะบอกว่างานก่อสร้างคืบไปเยอะมากค่ะ ล่าสุดงานติดตั้งคานทางวิ่งช่วงนี้ก่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จริงๆแล้วจะบอกว่าผ่านไปหนึ่งปีก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะคะ พอรอบก่อนมาอัปเดตช่วงเมษาค่ะ แป๊บเดียวงานไปไวเหมือนกันอยู่เด้อว่าไป ซึ่งตอนนี้งานคานทางวิ่งติดตั้งไปได้หลายกิโลแล้วค่ะ ฝั่งรอยต่อระหว่างคลองพุทรากับเชียงรากน้อยเหลืออีกไม่กี่กิโลเมตรก็จะเชื่อมต่อกันแล้วนะ ส่วนจากฝั่งคลองพุทรามุ่งหน้าบางปะอินก็เหลืองานติดตั้งคานทางวิ่งไม่เยอะแล้วเหมือนกันค่ะ แสดงให้เห็นว่าสัญญาที่ สี่ขีดสาม เป็นอีกสัญญาที่คืบหน้าที่สุดอีกสัญญา และทีมงานผู้รับเหมาก็ค่อนข้างมีคุณภาพทีเดียวค่ะ อันนี้ขอชื่นชมมากๆเลยนะคะ ทุกคนคะนันนี่ต้องขออภัยด้วยนะคะที่คลิปค่อนข้างสั่นมากไปหน่อย ภาพไม่ค่อย smooth เท่าที่ควร ด้วยความที่เป็นคนสวยแหละ <laughs> เกี่ยวกันไหมเนี่ย prop เลยเยอะไปหน่อยทั้งกลางร่มลมก็แรง จึงเป็นสภาพอย่างที่เห็นค่ะ <laughs> ต่อไปสัญญาว่าจะพัฒนาให้ดีกว่าเดิมนะ สำหรับจุดก่อสร้างช่วงคลองพุทราตั้งอยู่ที่ตำบลกระสั้น อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โดยวันนี้นันนี่พาทุกคนเดินสำรวจแบบยาวๆเลยนะคะ เริ่มตั้งแต่ช่วงจุดตัดรถไฟกิโลเมตรที่ สี่สิบสามบวกเก้าศูนย์สอง ไปจนถึงบริเวณสถานีรถไฟคลองพุทรา บริเวณด้านหลังนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินค่ะทุกคน งานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงคลองพุทรา เป็นหนึ่งในงานก่อสร้างของสัญญาที่ สี่ขีดสาม ช่วงนวนครถึงบ้านโพ โครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนเฟสที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพมหานครถึงนครราชสีมาค่ะ สัญญาที่ สี่ขีดสาม จะเป็นงานก่อสร้างงานโครงสร้างแบบยกระดับตลอดแนว รวมงานก่อสร้างทางวิ่งเชื่อมเข้าศูนย์ซ่อมบำรุงที่เชียงรากน้อยด้วยค่ะ ระยะทางในสัญญานี้อยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตร หรือประมาณ สิบสี่ ไมล์ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยกิจการร่วมค้า ซี เอส เอ็น ดับเบิลยู อาร์ เอ เอส ปัจจุบันเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดำเนินการคืบหน้าไปแล้ว สี่สิบสี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ปัจจุบันงานก่อสร้างในหลายสัญญาค่อนข้างคืบหน้าไปเยอะพอสมควรแล้วค่ะ รวมถึงสัญญาที่ สี่ขีดสาม เหมือนกันนับว่าเป็นหนึ่งในสัญญาที่คืบหน้ามากที่สุดในตอนนี้ ส่วนบางท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ด้านลบว่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ นันนี่ว่าอย่าพึ่งดีกว่านะคะ เปลี่ยนจากคอมเมนต์ลบๆมาเป็นคอมเมนต์ให้กำลังใจดีกว่าค่ะ ต่อจากนี้ไปเรามาใจช่วยให้งานก่อสร้างราบรื่นและปลอดภัยทุกสัญญาไปด้วยกันนะ เดี๋ยวนันนี่จะพยายามพาไปอัปเดตงานก่อสร้างให้ได้ชมกันทุกสัญญานะคะ สำหรับใครที่รับชมมาจนถึงตอนท้ายนะนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ และขออนุญาตเจ้าของสถานที่เข้ามาถ่ายทำด้วยค่ะ ขออนุญาตเผยแพร่เพื่อให้เห็นถึงความคืบหน้าของโครงการเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาอื่นใดจ้า เหมือนเดิม ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเพื่อเป็นกำลังใจกันก่อนได้นะ นันนี้สัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆมีประโยชน์มาให้รับชมแบบนี้อีกเช่นเคยค่ะ อี พี หน้าจะพาไปอัปเดตที่ไหนอีกอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่ค่ะ บาย